ตื่นมาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว มันจะวูบลงเรื่อยๆ เคยฝันอยากเป็นทหารตอนสมัยเด็ก
ฝันว่าอยากเป็นนักดาราศาสตร์ ตอนแรกเนี่ย ไม่ได้มีอาการไม่ได้มีอาการปวดตาไม่ได้มีอาการแบบอาการข้างเคียงของของผู้ป่วยต้อหิน
ปวดหัวปกติปวดตาปกติเรายังไม่รู้อาการเลยครับ เราก็นึกว่าแต่มันไม่เป็นอะไรเอง
ตรวจไปตรวจมาอ้าวความดันในลูกตาเยอะพอเจอเจอตอนสิบขวบก็เริ่ม รักษาแบบด้วยการหยอดยา
จะพาขึ้นผ่าตัดเลยแต่ช่วงนั้น ยังแบบมีเรียนก็เลยขอกลับไป แป๊บ ไปสอบไปเรียนก่อนแล้วก็กลับมาเขาก็บอกเรายิ่งมาช้าเท่าไหร่อาการมันก็จะยิ่งแย่ลงอย่างเงี้ย
ผมเป็นต้อหินสองข้างนะครับก็ผ่าตัดตารวมกันแล้วประมาณ หกครั้ง
คือล่าสุดนี่ไปหาหมอเขาบอกว่าอาการคงที่ถ้าสิ่งที่เห็นปัจจุบันนี่ก็ยังดีกว่าจะไม่เห็นอะไรเลยอย่างน้อยก็ ยังเห็นแสงเห็นเงาบ้างยังพอรู้กลางวันกลางคืนเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะทั้งเรื่องของความฝันทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการตัดสินใจรักษาแต่เนิ่นๆเพราะถ้าถ้าลุกลามมากกว่านี้มันมันก็ต้อหินมันก็มีผลต่อความฝันต่อการงานแน่ๆ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์ชำนาญการนะครับทำงานเกี่ยวกับดาราศาสตร์ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็ทุกวันนี้ทำงานนวดอยู่แถวบ้าน ก็ คนที่เป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ย ผมอยาก จะให้แบบ สู้แล้วก็ อย่าเพิ่งท้อยอมรับมัน เพราะอย่างน้อยคุณก็ยังมี แขนขาปกติ ยังทำงานได้เหมือนคนอื่นๆ ยังใช้ชีวิตได้
โรคต้อหินเนี่ยนะครับก็คือโรคของขั้วประสาทตาครับที่ถูกทำลายด้วยสาเหตุต่างๆนะสาเหตุที่สำคัญก็คือความดันตาสูงครับแต่ว่าปัจจุบันเราพบว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีความดันตาสูงเนี่ยมักจะไม่ไม่มีอาการ หลายๆคนนะครับมักเข้าใจผิดว่า คนที่เป็นต้อหินแล้วเนี่ยจะต้องตาบอดนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเป็นความเข้าใจที่ผิดโรคต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่ถ้าค้นพบได้เร็วเนี่ยเราสามารถป้องกันไม่ให้เขา สูญเสียการมองเห็นได้นะครับถึงแม้ว่าการรักษาต้อหินเนี่ยจะไม่ทำให้การมองเห็นดีขึ้นแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราสามารถป้องกันไม่ให้เขาตาบอดหรือสูญเสียการมองเห็นได้ เราจะทำทุกวิถีทาง เพื่อทำให้คนไข้ต้อหินนั้นยังคงมีการมองเห็นอย่างน้อยเท่ากับวันแรกที่เขา มารับการรักษาครับ แต่การรักษาต้อหินจะประสบความสำเร็จนะครับ คนไข้จะต้องสู้ หมอก็สู้ แล้วเราจะสู้ไปพร้อมกัน